อุ๋ยเพิ่งรู้จักคำว่ารักแรกพบก็วันนี้ วันที่เธอได้เจอกับชายหนุ่มรูปงามในบาร์โฮสสมปองทำไมเธอหล่อจังตรงสเปคฉันเลย ด้วยความรักความหลงไหล อุ๋ยจึงไปหาสมปองทุกวัน ไม่เว้นแม้กระทั่งวันหยุดนักขัตฤกษ์ถึงแม้จะต้องใช้เงินเพื่อจ้างสมปองออกมาเที่ยวกับเธอ แต่ความรักมันตีเป็นราคาไม่ได้ พอทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ก็มีแต่ความไม่ลงรอย ดูสารรูปตัวเองหน่อยอุ๋ย เจียมสังขารซะบ้าง สมปองคะอย่าทิ้งฉันไป ฉันจะยอมคุณทุกอย่างโอ๊ยสมปองตัดสินใจทิ้งอุ๋ยไปอย่างไม่ใยดี ไม่เหลือเขาสมปองที่แสนดีคนเดิม ฉันทำผิดอะไรทำไมคุณไม่บอกฉัน ฉันจะได้ปรับปรุงตัว เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณแม่หมอ ฉันก็เลยอยากจะมาดูดวงกับคุณแม่หมอว่าเขาจะกลับมาหาฉันไหม เรื่องดูดวงไม่ใช่ปัญหาค่ะ ปัญหามันอยู่ที่เงิน สามหมื่น บาทดูดวงอย่างเดียว สามแสน บาทดูดวงพร้อมวิธีแก้ไข สามล้านบาทดูดวงพร้อมวิธีแก้ไข และได้ของพิเศษหนึ่งชิ้น คุณจะเลือกแพ็กเกจไหนคะ เอา สามหมื่น ก่อนละกันค่ะ สามหมื่น บาทดูดวงอย่างเดียวไพ่ที่คุณได้คือแฮงแมน เขาจะไม่กลับมาอย่างแน่นอนค่ะ ความรักคุณจบแล้วเสียใจด้วยค่ะอ้ายเป็นไปไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ ไม่จริง ไม่จริง โอเคค่ะแม่หมอฉันขอซื้อแพ็กเกจ สามแสน บาทดูดวงเพราะวิธีการแก้ไขค่ะ ได้เลยจ้าก่อนอื่นเธอก็ต้องไปออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อ หลังจากนั้นก็ไปวิ่งที่สวนสาธารณะในตอนเช้าทุกวัน เล่นโยคะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย บุคลิกจะได้ดี ไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวบ้าง ไปเลย ประเทศที่รักคนไทยที่สุดในโลก กัมพูชา ใช้เวลาว่างอัดวิดีโอทำตัวเองให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์และคนดัง เมื่อไหร่ที่ประชาชนชาวไทยเดือดร้อนจะไปเป็นจิตอาสาช่วยเหลือชาวบ้าน เพื่อขัดเกลาจิตใจให้สวยงาม และเมื่ออุ๋ยทำตามคำแนะนำของแม่หมอแพม เธอก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ที่ตอนนี้สวยทั้งร่างกายและจิตใจ อุ๋ยขอนัดเจอกับสมปองอีกครั้งหนึ่งโห อุ๋ยนี่คุณจริงๆเหรอ ใช่ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สมปองขอโอกาสกลับไปเป็นสามีที่ดีของอุ๋ยอีกครั้งหนึ่งแต่อุ๋ยเธอเกิดความลังเลสับสนและไม่มั่นใจ เธอเลยเอาเงินสามล้านบาทไปให้แม่หมอแพมเพื่อให้ดูดวงและขอรับของวิเศษหนึ่งชิ้นตามแพ็กเกจแทนที่ฉันจะพูดให้ฟัง คุณดูเองเลยดีกว่า และแม่หมอแพมก็เขกกระบาลอุ๋ยเขาอย่างแรง ภาพที่เธอเห็นคือเธอได้เข้าพิธีแต่งงานกับสมปองอย่างมีความสุข ได้ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดเวลาดุจสามีภรรยาที่รักกันมาก แต่ทันทีที่อุ๋ยตั้งครรภ์สมปองก็เปลี่ยนไป เขาหงุดหงิดชวนทะเลาะและเอาแต่ดื่ม จนอุ๋ยต้องระแวงตลอดเวลา และสุดท้ายก็จะจบลงแบบเดิม อุ๋ยวิ่งทั้งๆที่ตั้งท้องเพื่อที่จะง้อสมปองไม่ให้เธออยู่คนเดียวอย่างเดียวได้ นี่แหละจ้ะคืออนาคตของเธออุ๋ย ถ้าเธอเลือกกลับไปหาเขา สุดท้ายมันก็จะจบลงแบบเดิม ท้องกับคนที่ไร้ความรับผิดชอบมันเหนื่อยนะอุ๋ย แต่ดูเหมือนอุ๋ยจะมั่นใจว่าตัวเองสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ เพราะฉันจะได้ของพิเศษหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ ได้จ้ะนี่แหละของพิเศษที่ฉันจะมอบให้ถุงยางอนามัยวันทัชแฮปปี้ถึงสติไม่ดีแต่ป้องกันไว้ก็ดีนะ พกติดตัวเอาไว้เสมอ เนื้อยางธรรมชาติมาตรฐานสากล เธอจะได้ไม่ต้องท้องกับเขา และจะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจทีหลังด้วย เดี๋ยวนะคะแม่หมอแพม ฉันจ่ายเงินสามล้าน เพื่อถุงยางไม่ถึงสามสิบบาทเนี่ยนะ แต่พูดยังไม่ทันจบประโยค เธอก็ไปเจอแม่หมอแพมแล้ว เอ๊ะแม่หมอหายไปไหนแล้วเนี่ย เหลือไว้แต่โต๊ะเปล่าๆแล้ววินาทีนั้นเธอก็เข้าใจ อีนางแม่หมอนั่นมันเอาเงินสามล้านบาทของฉันไปแล้ว ถุงยางอนามัยวันทัชแฮปปี้ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ และมอกครบถ้วนมั่นใจได้เลย